มหกรรมสินค้าเกษตรนวัตกรรม Agri Plus Expo สองพันยี่สิบห้า มุ่งขยายตลาดดัน เอส เอ็ม อี ไทยสู่ตลาดโลก นางอารดา เฟื่องทอง อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมแสดงสินค้าเกษตรนวัตกรรม Agri Plus Expo สองพันยี่สิบห้า ที่เป็นการนำผลงานของผู้ประกอบการที่ผ่านการประกวดสินค้าเกษตรนวัตกรรมไทยระดับประเทศ Agri Plus Awards และสินค้าที่มีศักยภาพมาจัดแสดงและจำหน่ายเป็นครั้งแรก โดยจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Thai Agri Connect Innovating for a Sustainable World นวัตกรรมสินค้าเกษตรไทย เชื่อมไทย เชื่อมโลกสู่อนาคตยั่งยืน นับเป็นอีกหนึ่งย่างก้าวที่สำคัญในการสร้างความเข้มแข็งด้านการตลาดให้แก่ผู้ประกอบการสินค้าเกษตรนวัตกรรมไทย ซึ่งตลอดทั้ง สี่ วันจะได้พบกับสินค้าเกษตรนวัตกรรมไทยที่มีศักยภาพในระดับอินเตอร์ ทั้งสินค้าอาหารและสินค้าไลฟ์สไตล์กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการ พร้อมกิจกรรมเปิดเวทีสัมมนาเสริมความรู้และคลินิก ให้คำปรึกษาธุรกิจ ส่งเสริมธุรกิจเกษตร นวัตกรรมครบวงจร โดยงานดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ฮ แปด Impact เมืองทองธานี
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะกรมการค้าต่างประเทศค่ะเราภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะคะเราก็พาผู้ประกอบการมานะคะมาจัดงานเรียกว่า Agri Plus Expo ปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเลยนะคะเพราะว่ากรมการค้าต่างประเทศเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจที่อยากจะส่งส่งเสริมต่อยอดนะคะสินค้าเกษตรนวัตกรรมค่ะเนื่องจากเรามีการจัด เรียกว่าจัดประกวดนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าเกษตรนวัตกรรมเพราะว่าสินค้าเกษตรเนี่ยเป็นเส้นเลือดใหญ่ของ ประเทศไทยนะคะแล้วก็เกษตรกรไทยเนี่ยก็เป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียอย่างมากนะคะกับเศรษฐกิจของประเทศไทยเรานะคะกรมการค้าต่างประเทศเราก็อยากจะให้ส่งเสริมให้เกษตรกรไทยเนี่ยมีรายได้ที่สูงขึ้นมีเพิ่มมูลค่ากับผลิตภัณฑ์ของเกษตรกรไทยให้มากขึ้นนะคะเราก็มาต่อยอดค่ะเชื่อมโยงกับนักวิจัยเชื่อมโยงกับผู้ประกอบการแล้วก็เชื่อมโยงกับนักนวัตกรนะคะก็เลยได้มาเป็นสินค้าเกษตรนวัตกรรม ซึ่งเราก็ต่อยอดมาจากการประกวดรางวัลนะคะ Agri Plus Award ค่ะซึ่ง Agri Agri Plus Award เนี่ยก็ได้รับรางวัลจากพระราชทานจากสมเด็จพระเทพเลยนะคะซึ่งในงาน Agri Plus Award เนี่ยเราจัดมาแล้วทั้งหมดสี่ครั้งนะคะตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สองพันห้าร้อย หกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะแล้วก็ปีนี้นะคะเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เราให้รางวัลพระราชทานต่างๆเนี่ยคนที่ได้รับรางวัลเนี่ยนะคะมาออกงานค่ะแล้วก็เราจัดอยู่ในงาน Farm Expo สอง พันยี่สิบห้า ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นงานใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นงานที่เอาสินค้าเกษตร เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆเนี่ยมาจัดแสดงในงานนี้งานเดียวเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Agri Plus Expo นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกที่พาผู้ประกอบการที่ได้รับรับรางวัล Agri Plus Award ทั้งหลาย ๆ ปีของเราเนี่ยมารวมกัน แล้วก็รวมไปจนถึงผู้ที่มีศักยภาพสูงด้วยนะคะ เราก็จะส่งเสริมให้เกษตรกรของเราเนี่ยมีมูลค่าที่สูงขึ้นได้จากการขายสินค้าที่มีนวัตกรรมเป็นสินค้าเกษตรนวัตกรรมในงานนี้ค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ในงานนี้นะคะเรามีทั้งหมด แปดสิบ คูหาเลยค่ะ สินค้าก็มีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ รายการนะคะ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าที่เป็นสินค้าเกษตรนวัตกรรมทั้งนั้นนะคะ เดินเข้ามาในชมในคูหาของ Agri Plus Expo ของกรมการค้าต่างประเทศนะคะ จะไม่เห็นผลไม้แบบว่าธรรมดานะคะ จะเห็นแต่สินค้าที่นึกไม่ถึงเลยว่านี่คือสินค้าเกษตรนะคะ แต่ว่าเป็นสินค้าเกษตรที่แปลงร่างแล้วกลายเป็นสินค้าเกษตรนวัตกรรมที่มีมูลค่าสูง แล้วก็มีคุณค่ามากๆด้วยค่ะคาดหวังในการจัดงานครั้งนี้นะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะเราก็อยากจะให้ผู้ประกอบการนะคะ ที่ผ่านการคัดเลือกมาแล้วเนี่ยแล้วก็ได้มาแสดงผลงานของเขาเนี่ยใน Agri Plus Expo ในครั้งนี้นะคะ ได้แสดงให้ชาวโลกได้เห็นค่ะ ว่าเรามีภาพลักษณ์ที่ดีมีความน่าเชื่อถือนะคะแล้วก็สามารถ ผลิตออกมาเป็นเชิงพาณิชย์ได้จริงๆนะคะเรื่องที่สองค่ะ แน่นอนค่ะ เราอยากให้เขาได้มียอดขายนะคะ ก็เชื่อมั่นว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส เค ยู ของเราแล้วก็ แปดสิบ ผู้ประกอบการนะคะ สินค้าเขาดีมากๆจริงๆค่ะ เป็นระดับเรียกว่าได้รางวัลระดับโลกมาเลยก็มีนะคะ ก็อยากจะให้มีมูลค่าที่เกิดขึ้นภายในงานนี้มากกว่า สามร้อย ล้านบาทค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนท่าน ประชาชนนะคะ แล้วก็ผู้ซื้อทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้ที่อยากจะมาเยี่ยมชมงาน อยากจะมาให้กำลังใจเกษตรกร แล้วก็ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ค่ะ ที่เขาใช้สินค้าผลิตภัณฑ์เกษตรนะคะ มาสู่การใช้วิจัยแล้วว่าพัฒนาให้มีนวัตกรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ มาส่งเสริมให้กำลังใจเกษตรกรของเราด้วยกันค่ะ มาซื้อสินค้าอยู่ใน Agri Plus Expo สองพันยี่สิบห้า กันนะคะ อยู่ที่ Impact เมืองทองธานีที่ฮอแปดค่ะ ในงาน Farm Expo สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ตลอดงาน สี่ วันนี้เลยค่ะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้ค่ะ